พี่ๆหนูกำลังมาส่งของให้นะจ๊ะ พันปีหมื่นปี กำลังส่งของให้จ้ะ นายท่าน ติดตามตลอดเลยขอบคุณครับ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีพี่ก๊อฟด้วยสวัสดีพี่ชนสวัสดีพี่กันนะคะพี่ชนอยู่ไหนเรียกพี่ชนเฉยสวัสดีพี่อะไรเนี่ย สวัสดีพี่แต๋วค่ะพี่แวว ว่าจ้าว่าจ้าสวัสดีครับ หนูกำลังจะไปส่งของให้พี่ๆนะ น้องเบนซ์พี่กำลังไปส่งของให้จ้า พี่บับเบิ้ลสวัสดีค่ะพี่บับเบิ้ลมี2ถุงนะ มีหลายถุงอยู่พี่ๆบางคนมีหลายถุงนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจส้มด้วย ยังไม่มา อภัยยังไม่มา หนูก็ติดตามตลอดพี่กัญญา พี่กัญญามีกล่องเป็นกล่องนะ พี่หน่อยส่งของให้แล้วนะวันนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเหนื่อยไหมโอ้เหนื่อยมากเลย สวัสดีค่ะ รอเธอ สวัสดีค่ะ หนูได้เสื้อเชอรี่มาเพิ่มแล้วนะเป็นสีน้ำเงินกับสีชมพู สวัสดีพี่มาเกาะค่ะ ทานข้าวแล้วของพี่มีไหมมีค่ะพี่นุชของพี่นุชมีถุงหนึ่งสวัสดีน้อง อายจ้าโอ้ FC ใหม่ขอโทษขอโทษ พี่ไม่รู้ <laughs> เรียกชื่อไว้แล้ว ติดตามนานแล้วขอบคุณนะคะพี่ดา หนูจำรูปโปพี่ได้แต่หนูจำชื่อพี่ ไม่ได้เฉย มาแป๊บหนึ่งพอดี เดี๋ยวจะไปธุระแป๊บ ไปเซ็นสัญญา <laughs> ไปเซ็นสัญญา ไปเซ็นสัญญากับขนส่งก่อน เนี่ยพอสระผมแล้วมันเป็นไงพี่หนูไม่น่าสระ ถ้าหนูไม่สระผมมันจะดีมากนะ ครั้งที่แล้วคิด ว่ากล่อง อาหารเสริม <laughs> ของพี่มีใช่ไหมมีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะ กินข้าวแล้ว หน้าใหญ่แท้วะ
คืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้
สวัสดีค่ะ หาเสื้อเชอรี่น้อยมีบอกมีอก48สีดำเหมือนของหนูเลย ที่หนูใส่มันอก50อะ เพลงนี้ขึ้นเปิดขวดเลย <laughs> เจ้าก็ว่าไป พี่ปันคะพี่ถึง ของอ้นก็มีส่งให้แล้วนะ มีหวังถึง50โลไหม หนูอยากถึง50โลอยู่แต่ว่าวันนี้ช่วงนี้หนูไม่ได้กินอาหารเสริมเลยมันหมดแล้ว จริงๆหนูต้องแบบกินอาหารเสริม มันกระปุกละ600หนูก็เลยไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยว หนูจะพยายามทานเยอะๆเอาค่ะ ดูผอมลงจริงหรอ เหลือ46ตอนเนี้ย46 47ถ้าเหลือ44เนี่ยต้องพิจารณาอีกรอบ มากินข้าวกับแฟนหรือคะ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  แฟนไปกินข้าวที่บ้านจ้ะ สวัสดีค่ะ กินอะไรยังกินแล้ว เดี๋ยวจะไปส่งของ46กำลังดีจริงๆปันสูงอ่ะปันสูง46แล้วปันดูผอมมากเลย ปันต้องสัก50 52อ่ะ50 52ประมาณเนี้ยกำลังดี ถ้า50 52ก็คือขาเบียดได้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันผอมเกิน ลมพัดปลิวพอดี ถ้าหนัก46เนี่ย มันจะต้องประมาณสัก160ความสูงอะ ได้อยู่ พี่อยู่กับใคร180เอาพี่มินมาละ เดี๋ยวพี่ไปส่งของก่อน
คือว่ารถกระจก อะเราขีดไปไว้ให้แล้วนะ อีกอันเราไม่มีปากกาเราก็มาถ่ายข้างล่าง
ครับผมโอเค thank you นะ
อันนี้เก็บบัตรประชาชนจะหายอยู่แล้ว
จ้า bye bye นะจุ๊บจุ๊บ ส่งพี่มิ้นแล้วค่ะอย่ามัวเต้ตื่นเต้นกับของ ไปเลย ไปฝาเลยครับ มากับแอดมิน วันนี้ให้แอดมินเลี้ยงข้าว ให้แอดมินช่วยไปของแล้วก็เลี้ยงข้าวหนูด้วย แล้วก็เลี้ยงน้ำหนูด้วย เราต้องเปลี่ยน เอฟเฟกต์ไหม ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยมันจะแบบตื่นเต้นนะ Yes ตรงไปนู่นเลยครับผม นู่น ขึ้นถนนใหญ่ไปนู่น Yes ไม่กลับทางเดิมก็พอ ขนตาอยู่แก้ม เฉย เมื่อกี้เหรอ <laughs> ฟิลเตอร์หลุดเหรอ ซุบซุบเดี๋ยวเราจะไปส่ง ของให้เธอนะ เราส่งของเสร็จปั๊บเราก็จะ พักหย่อนกันก่อน พักก่อน แอดมินลางานเหรอ แอดมินไม่ลางาน แอดมินทำงานค่ะ ขอดูแอดมินด้วย ไม่ แอดมินทำงานอยู่ระบบหลังบ้าน แล้วก็ ส่งของวันนี้ประมาณอีก2 วันนะ ถึงจะฮอด ท่านใดยังไม่ได้โอนเงินให้ค่อยยังไม่ได้ส่งเด้อ <laughs> ของพี่ส่งวันนี้หรือเปล่าครับ เยสเซอร์ อีหลี ส่งวันนี้จ้ะ รอดูเลขพัสดุด้วยจ้ะ อยู่ใน บ้านเขียว ใครไม่ได้เข้าบ้านเขียวก็รอก่อนนะจ๊ะ พี่กิฟเองหวัดดีค่ะ หนูกวางเองจ้ะ พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วเร็วมาก จริงๆหนูจะไปส่งเองแล้วพี่กัญญา หัวเปิงเถอะวะ หัวเปิงเป็นธรรมดา ฝากถุงไว้ก่อนได้ นะ ได้น้อย ไม่ทันละ ส่งไปหมดละ ผมไม่ได้เข้าฮะ ผมส่งไปแล้วครับ ของคุณ ของหนูพรุ่งนี้ ของหนูพรุ่งนี้ เนี่ย พี่ส่งวันนี้หมดแล้ว รอก่อน อยากไปทางลัดปะ <laughs> เดี๋ยวค่อยจะบอกเด้อ ตรงไปก่อนนะ ค่อยจะพาเจ้าหลงค่อยเป็นเด็กพนัส <laughs> ไว้ใจเชื่อใจค่อย สวัสดีค่ะพี่นี้ ของพี่นี้ก็ส่งวันนี้นะ แหม มันกระพือจังเลยอ่ะ เดี๋ยวซูมหน้าใหญ่ก่อน ซูมหน้าใหญ่ <laughs> หน้าใหญ่ก็สั่นเหลือเกิน พี่เห็นตูดรถขาวเลยปะ พี่เข้าซอยไปเลย เลยรถเลยไปอีกเลยรถขาวไปเนี่ย yes sir เข้าซ้ายโลด นั่นแหละ ซอยนั่นแหละ เนี่ยมอไซค์ออกมาเนี่ย สุดซอยเลยพี่ ลืมค่าส่งเด้ค่าส่งรอบที่แล้วโอนจ่ายแล้วยัง ค่าส่งรอบแรกโอนมายัง โอนค่าส่งรอบแรกมาแล้วไม่ต้องโอนมาแล้วนะจ๊ะ เพลงเพราะเดี๋ยวให้อยู่บนรถเลย วิ่งบนดวงจันทร์เหรอ ใช่ค่ะ ผิวขรุขระนิดหน่อย ค่าส่ง โอนค่าส่งทุกรอบอ่ะแล้วแต่คนรวยๆ คนรวยๆอ่ะเราอ่ะ เรามันคนรวยๆ อากาศกำลังเย็นใส่เสื้อพอดี เดี๋ยวหนูมาอีกรอบหนึ่งหนูยกกระสอบมาให้เป็นสเวตเตอร์เกาหลีผสมแบรนด์มานิดหน่อยอะพี่ เป็นรอบเดือนธันวา แล้วเราก็จะหมดสเวตเตอร์แล้ว โอนแต่ค่าส่ง ลืมโอนค่าเสื้อเฉย ฮะ จริงมั้ยเนี่ยหนูไม่ได้เช็คนะ ฝนไม่ตกค่ะ ขวาพี่ ทำไมค่าส่งถูกจังเขาไม่คิดตามน้ำหนักหรอ ค่าส่ง35หนูเหมาให้ค่ะ ก็คิดตามน้ำหนักนั่นแหละ ก็คิดตามขนาดกล่องด้วยค่ะ บางคนก็ส่ง2ถุงก็เสียค่าส่ง2รอบ แต่ว่าไม่เป็นไร พี่ๆ support หนูเยอะแล้ว ก็ตามนี้ค่ะ ของพี่แทนก็กล่องใหญ่มาก น่าจะมากกว่า35 บาทอยู่แล้ว แต่ก็นั่นแหละค่ะ พี่ๆ support หนูมาเยอะมากๆแล้ว โอนอย่างเดียวบางทีอะหนูคิดยอดให้พี่ๆผิดด้วยนะ คือค่าเสื้อหายไปตัวหนึ่งอะไรเงี้ย300 กว่าบาทอะไรเงี้ย แล้วพี่เขาก็โอนมาเพิ่มให้แล้วก็บอกว่าปันอะคิดขาดไปตัวหนึ่งอะไรเงี้ยพี่ๆก็ยังเป็นคนอื่นเขาไม่บอกหนูแล้วนะ ขายดี ขอบคุณค่ะ ปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่าส่งเป็น100เก็บ35 <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ้าย เราจะต้องแบบว่า support กันไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้าปันเก็บค่าส่งแพงพี่ๆรอบหน้าก็ไม่อยากสั่งกับหนูแล้ว ค่าส่งแพงกว่าค่าเสื้อ ตัวละ5 บาทที่หนูปล่อย หนูไปดูเชอรี่มาแล้ว ราคาว้าวเลย พี่บอกแล้วว่ามันแบบอลังการ อื้อ โดดดง ซ้ายซ้าย รอบนี้หนูก็ยังยกกระสอบมาซักเองเหมือนเดิมนะคะ รอ support หนูหน่อยนะ รอบกระสอบอาจจะมีแค่รอบสุดท้ายของสเวตเตอร์งานเกาหลีนะคะ แต่ถ้ามันตอบโจทย์พี่ๆ แล้วก็ทุกคนหนูก็อยากจะรับมาบ่อยๆ เดี๋ยวแขนสั้นงานแบรนด์จะเข้าด้วย ตรงที่มอไซค์จอดอะพี่ ซ้ายน่ะ แพงก็ซื้อพี่ปล่อยเชอรี่สีดำอะพี่ได้มาเท่ากับตัวที่พี่ใส่ แต่ว่ามันไซส์เล็กถ้าจะสลับกับพี่ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอาของลงก่อน มิลันให้เชอรี่ เชอรี่ให้มิลันได้ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวหนูเอาของลงรถก่อนแล้ว หนูจะมาอีกทีนะจ๊ะบ๊ายบาย